สวัสดีครับ ผมชื่อนายชุติมันโตมินา รหัสนักศึกษา 39 ครับ สาขาวิชาการจัดการ สาขาวิชาภาษาไทยเพื่อพัฒนาปัญญา สท0101 เสนออาจารย์ฮายาตี หยีมะยิ วันนี้ผมจะมานำเสนอรูปแบบแหล่งเรียนรู้ New Normal ในจังหวัดปัตตานี นั่นคือสวนสมเด็จปัตตานีครับผม
นับเป็นเวลานาน10 ปีแล้ว ที่ชาวปัตตานีได้อาศัยสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์แห่งนี้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ เป็นศูนย์รวมความสุขของครอบครัว เป็นที่พบปะสังสรรค์ของมิตรสหาย และเป็นห้องเรียนทางธรรมชาติที่ทรงคุณค่ายิ่งนัก ณ ที่แห่งนี้ จึงเปรียบเสมือนบ้านหลังใหญ่ของชาวปัตตานี บ้านที่ประกอบด้วยความรัก ความอบอุ่น และความจงรักภักดี สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ปัตตานี เป็นหนึ่งใน 12 สวนสาธารณะที่สร้างขึ้นตามมติคณะรัฐมนตรี เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทรบรมราชชนนีเนื่องในวาระโอกาสที่พระองค์ทรงเจริญพระชนมายุครบ 80 พรรษา เมื่อปีพุทธศักราช 2523 เป็นสวนสาธารณะประจำเขตการศึกษา 2 และเป็นสวนแห่งเดียวที่อยู่ติดชายทะเลที่มีทัศนียภาพงดงามแตกต่างไปจากสวนอื่นๆ สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ปัตตานีเป็นสวนที่ต้องใช้ระยะเวลาในการสร้างและพัฒนายาวนานกว่า 10 ปี เนื่องจากสภาพแวดล้อมไม่เอื้ออำนวย แต่ด้วยพระบารมีของสมเด็จพระศรีนครินทรบรมราชชนนี และความศรัทธาของชาวปัตตานี จึงทำให้สวนแห่งนี้แล้วเสร็จสมบูรณ์ กลายเป็นสวนที่สวยที่สุดแห่งหนึ่ง ของพื้นที่เขตการศึกษา 2 ในปัจจุบัน สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ปัตตานี ได้ดำเนินการก่อสร้างด้วยความร่วมมือร่วมใจของภาคราชการ องค์กรภาคเอกชน ตลอดจนพี่น้องประชาชนชาวปัตตานี โดยมีเทศบาลเมืองปัตตานีเป็นหน่วยงานสำคัญในการดำเนินงานจัดสร้าง ปัจจุบันสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจให้กับผู้ที่มาเที่ยวแวะเวียนเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่มีพื้นที่กว้างขวางรองรับคนได้มาก
การไปเที่ยวให้อุ่นใจจากโควิด-19 อย่าลืมล้างมือบ่อยๆ และพกเจลแอลกอฮอล์ไว้ล้างมือด้วยนะครับ ขอบคุณสถานที่สวยๆ สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ ขอบคุณอีกครั้งกับอาจารย์ฮายาตี หยีมะยิ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ